สวัสดีครับ ร้านประดิษฐ์ ซาวร์ประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งฟิล์ม smarttec super black ceramic ครับผม กันความร้อนสูง ดำนอกสว่างในเป็นเซรามิกครับผม ด้านนอกจะมองไม่เห็นด้านในเลยครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์แผ่นหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ติดฟิล์มวันนี้ลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม โปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมครับ ด้านในมองออกมาสว่างชัดเจน ไม่บดบังสายตายามค่ำคืนครับ ตัด ไอ อาร์ ได้ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ กันความร้อนรวมอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ รับประกัน เจ็ด ปีครับผม ร้านประดิษฐ์ ซาวร์ประดับยนต์ขอบคุณครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านประดิษฐ์ ซาวร์ประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ